ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามชมและแน่นอนฮะนี่เป็นเรื่องราวที่ดีๆที่มาบอกกัน อย่างวันนี้อร่อยแถวนี้ของเราก็จะมีเรื่องราวอร่อยๆอยู่ เราเนี่ยหานะแล้วก็เตรียมความพร้อมแล้วก็พยายามนำเสนอกับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
อร่อยแถวนี้เนี่ยจะอยู่ในกรุงเทพคุณอาแ
ใช่
ครับ
ต่ถ้าอร่อยแถวเราเนี่ยก็ก็ต้องเดอะคริสตัลนะครับเอกมัยรามอินทราครัวคุณต๋อยเพสครับคุณผู้ชม
แหมเขาเก่งเขาเก่งจังเลยอ่ะ
ร้านค้านะฮะหกสิบสี่ร้านค้า
โอ้โหรวบเกลี้ยงเลย
บนพื้นที่เกือบหนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร
โอ้โห
เยี่ยม
มีที่นั่งรองรับทานได้เนี่ยสองร้อยกว่าที่นั่ง
แล้วถ้าเรามีรถสองคันล่ะ
สองคันก็ไปจอดได้เลยเพราะมีที่จอดรถสี่ร้อยคัน
โอ้โห
อือหือ
เปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงสองทุ่มครึ่งและที่สำคัญเปิดทุกวันสามร้อยหกสิบห้าวันครับ
โอ้โห
นี่ เวลาทำงานนะทำอย่างนี้
อ้าว
ไม่ใช่แบบทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องฮะพื้นที่อ่ะพูดกันมาตลอดว่าเกือบพันห้าร้อยตารางเมตร
ครับ ครับ
ใช่
อยู่ๆเมื่อวานคิดเองไงขึ้นมาไม่รู้คิดเองเออเอง
ฮะ ว่า
เกือบพันสี่ร้อยตารางเมตร
ก็ลดมานิดนึงไง
เอาไปเอาไปจากไหนเป็นเพื่ออะไรเพื่อเพื่ออะไรเพื่ออะไร
นิดนึงไงเผื่อเผื่อมีที่จอดรถในร้านเลยที่จอดรถเนี่ย
อาใจเย็นใจเย็น
เลอะเทอะท่านผู้ชม
สรุปละพันเท่าไหร่นะ
เกือบพันห้าร้อยตารางเมตรนะถูกอยู่แล้วและที่สำคัญที่สุด
เกือบพันห้าร้อยตารางเมตร ครับ
เราก็เวียนความอร่อยอย่างนี้ให้กับท่านร้านประจำนะมีแต่เราก็เวียนโน่นเวียนนี่มา
ฮะ ฮะ มีธีม
โดยตลอดนะฮะเดี๋ยวร้านนี้เดี๋ยวก็จะไปบอกเขานะว่าเฮ้ยถ้าอร่อยขนาดนี้เดี๋ยวไปเวียนไปหาเราบ้าง
อ่า ใช่ใช่
อ่า
อร่อยแถวนี้ของเราท่านผู้ชมฮะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผม เป็นทนายความอยู่ผมก็จะอยู่ตรงราชดำเนิน
ครับ
อยู่ตรงราชดำเนินสำนักงานของคุณมณีเทพภักดีแล้วก็เป็นทนายความวิ่งไปวิ่งมาทำงานศาลแต่ว่าถ้าอร่อยแถวนั้นอะสมัยก่อนก็ต้องไปกินเสาชิงช้ากัน
ครับ
โอ้โหเสาชิงช้านี่เป็นแหล่งฝากท้องเป็นแหล่งฝากท้องและเชื่อไหมว่ามันฝากกันมาได้สี่ห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปีแล้วแต่ร้านเลยนะครับอย่างร้านนี้ก็ฝากท้องกันมาได้ห้าสิบกว่าปีแล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่
ของอร่อยเยอะ เสา
เสา
เสาชิงช้า
ชิงช้า ร้านนายอ้วนเย็นตาโฟบะเต็งเสาชิงช้าครับถ้าคุณมาจากทางถนนดินสอนะครับให้เลี้ยวเข้าซอยหลังโบสถ์พราหมณ์ตรงมาจนถึงตรอกนาวานะครับจะเห็นร้านนี้อยู่ด้านขวามือตรงสามแยกพอดีเลยหรือปักหมุดตามชื่อร้านจะเจอเลยนะครับร้านนี้เปิดมากว่าห้าสิบปีแล้วนะครับตั้งแต่สมัยอากงอาม่าเลยสืบทอดเคล็ดลับความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นปัจจุบันนี้ส่งต่อถึงรุ่นที่สามแล้วนะครับก็พัฒนาเมนูเพิ่มขึ้นครับเพื่อให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้ลิ้มลองปัจจุบันนะครับขยายไปแล้วถึงสามสิบสี่สาขาและยังสามารถคงคุณภาพรักษามาตรฐานไว้ได้อย่างดีเลยครับ จนปัจจุบันนี้ได้มิชลินไกด์มาถึงสี่ปีซ้อนนะครับเมนูเด็ดๆนะครับเขามีทั้งเย็นตาโฟลงเรือเย็นตาโฟหมี่กรอบเย็นตาโฟแห้งบะเต็งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ข้าวกะเพราบะเต็งลูกชิ้นกุ้งทอดและที่พลาดไม่ได้เลยนะครับนั่นคือเย็นตาโฟบะเต็งอันลือชื่อนั่นเองครับเคล็ดลับนะครับเขาใส่ใจในการคัดสรรวัตถุดิบมากเลยนะครับซอสเย็นตาโฟเนี่ยต้องเข้มข้นด้วยสูตรลับเฉพาะเขาเป็นเจ้าแรกนะครับที่นำบะเต็งเนี่ยมาใส่ในเย็นตาโฟจนเป็นตำนานมาจนถึงปัจจุบันบะเต็งเนี่ยเขาใช้หมูสามชั้นคัดเกรด เอ เลยจึงจะได้ส่วนเนื้อและก็ไขมันที่ลงตัวทำให้ไม่มันไม่เลี่ยนเขาตุ๋นกับซอสแล้วก็เครื่องเทศนานนับชั่วโมงเลยนะครับจนทำให้หมูนุ่มฉ่ำซอสแล้วก็เวลาปรุงเนี่ยเขาจะปรุงกันแบบชามต่อชามจัดเต็มเลยครับอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยห้ามพลาดนะครับร้านนายอ้วนเย็นตาโฟบะเต็งเสาชิงช้าเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับแล้ววันนี้เต็มโต๊ะในรายการเลยครับ
นี
นี่เลยนะครั่บนี่เลยครับ
แล้วเจ้าของร้านใจดีไม่ได้ส่งของมาให้นะ
ฮะ
นำมาให้เราและนั่งอยู่ในสตูนะครับสวัสดีครับ
นี่เลยครับ
คุณโดนัทนะครับ
นี่โดนัทนี่คือรุ่นที่
รุ่นที่สาม
ที่สามแล้วโดนัทแล้วโดนัทเก่งมากนะครับท่านผู้ชมครับทำความเจริญให้กับ ร้านนายอ้วนอย่างมหาศาลเพราะเดิมทีเดียวก็มีอยู่แค่ที่เสาชิงช้าแต่ปัจจุบันนี้สามสิบสี่สาขาและท่านสามารถ
ครับ สามสิบสี่สาขา
สามารถกินได้ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทย
นี่นี่นี่ ชอบชอบ
ในประเทศไทยเลยถูกไหม
ใช่ครับ
เขาเราส่งทั่วหมดเลยแล้วก็ส่งแล้วท่านก็ไปทำอย่างนี้เองเขาทำเขาทำออกมาเสร็จอย่างนี้เลย
เนี่ยเป็นแบบเนี้ย
อ่าครับ
วิธีการคิดแบบสมัยใหม่แบบเด็กเด็กสมัยใหม่และวิธีการเอาเทคโนโลยีเอาสิ่งต่างๆเข้าไปเนี่ยมันทำให้อาหารไม่สูญหายมันทำให้ความอร่อยซึ่งมันอยู่ตรงเนี้ยเสาชิงช้าแต่กลายเป็นอร่อยที่เชียงรายได้เอาไปอร่อยที่สงขลาได้
ส่งต่อได้
ได้
แล้วรสชาติไม่ได้แปรเปลี่ยนด้วยเพราะที่เหลือท่านต้องไปทำเองนะครับ
เรื่อยๆ ครับ
เราใส่ใส่อย่างนี้ไปให้แล้วท่านก็ไปใส่ใส่ใส่ไปปรุงอ่ะ
ไปปรุงกันเอาเอง
เย็นตาโฟ
ใช่ใช่ใช่
เขามีคู่มือบอกเลยผมก็ถามเขาว่าเอาแล้วอย่างนายอ้วนเนี่ยขยายสาขาทำยังไงอ๋อเราขยายเองเลยพี่เพื่อควบคุมคุณภาพตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงถึงลูกค้าในแต่ละพื้นที่เลย
ของดีของดี บอกเลยของดี
อย่าลืมนะครับนี่คือร้านนายอ้วนเย็นตาโฟบะเต็งเสาชิงช้านะครับจันทร์ถึงศุกร์เขาเปิดเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาเปิดเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นซึ่งปัจจุบันเป้าหมายเขาปีนี้จะเอาให้จบที่สี่สิบสาขา เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้ อ้าว เป็นไงเป็นไงเป็นไง
คือกินเย็นตาโฟนะ แล้วเจอหมึกแบบนี้
โอ้โห
จริง
น้ำ
มันมันแทบจะหาไม่ได้แล้วนะ แต่นี่พอเวลามันมีชื่อเสียงแบบนี้มันมีชื่อร้านแบบนี้ไม่ทำแบบนี้ใครก็จะกินอ่ะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำเต็มที่ไงก็ถือว่าสมน้ำหน้าเจ้าของร้านไป
แล้วไม่แล้วเขาต้องรักษามาตรฐานไง
ก็ต้อง เหนื่อย
รักษามาตรฐานเนี่ย
โอ้อร่อยมากเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นท่านลองทานดูนะฮะของเขาอร่อยจริงๆนะฮะแล้วก็สามารถสั่งได้อะไรได้ทั้งหมดเลยจริงๆผมพูดไม่รู้กี่หนแล้วฝากร้านอีกทีด้วย อะไรก็ตามมันไม่สำคัญอ่ะ ถ้าเราทำอาหารนะความอร่อยต้องมาที่หนึ่ง
ใช่
ครับ
แล้วความอร่อยมันก็ ประกอบกับสิ่งที่เราใส่เข้าไปไงวัตถุดิบประกอบกับความสะอาดความไฮจีนของเรา
ความใส่ใจ
ใส่ใจด้วย
อันนั้นอ่ะมันทำให้ทุกอย่างดีหมดอย่าพลาดของเขานะของเขาอร่อยจริงและถ้าเกิดว่าอยากจะกินอะไรอร่อยๆแบบนี้ก็ไปได้ที่ครัวคุณต๋อยเพลสด้วยที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานะครับเรา
ครับ
ตั้งใจเอาความอร่อยมอบให้จริงๆแต่วันนี้ขออนุญาตไปก่อนเลยนะครับทำไม
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่
ระหว่างไปรอระหว่างไปรอเนี่ยเดี๋ยวพักพักก่อนเดี๋ยว
อาครับ เดี๋ยวช่วงพักอะเราเราพักปุ๊บเรา
อ๋อพักก่อนโอเคโอเคโอเค
พักพัก
ได้เลย
พักตรงนี้สักครู่ครับพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ไข่ตุ๋นอิกุระทรัฟเฟิลครับ มันเข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อฮะ
ใช่วันนี้อร่อยมาก
จริง เด็ดมากไปลองชิมครับ
บอกเลยว่ามาไงมันว่ายน้ำมา
โอ้โหอันนั้นก็เกินไป
ครัวคุณต๋อย